กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกๆท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศ ก็ยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสลาวคือเก่าอีกแล้ว โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสลาวนี่ก็ได้เดินทางมาทางบ้านดงบังเนาะ เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละ โดยก็เป็นอันเลิกก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปโอ้ไปลมไปสอบถามทางน้องเพิ่นทางสนุกนี่ก็หาก็ได้มาครั้งแรกก็ยังไม่ทันฮู้ชื่อเสียงเรียงนามของน้องเพิ่นเนาะ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องหรือพี่ FC ทุกๆท่านก็เข้าไปโอ้ไปลมไปสอบถาม ก็ไปรับชมคลิปทางช่องของสนุกสาวลาวได้เลย
สบายดี
สบายดี
<laughs>
สบายดี
โดยบาดเด้อ
โดย
ผู้จบผู้งามแท้น้อเขตนี้ <laughs> อ่ะก่อนอื่นขออนุญาตถามชื่อเนาะมีชื่อว่าแนวใด
โดย
ชื่อแอนนา
อืม
น้องแอนนา
โดย
มีอายุจักปีน้องล่ะ
17 ปี
17 ปีโอ้
อืม
กำลัง วัยเป็นสาวขึ้นใหม่เนาะ
โดย
<laughs> อ่ะปัจจุบันนี้น้องเฮ็ดหยังอยู่
เรียน
เรียนอยู่เนาะ โอ้เรียนม.ใดน้องล่ะ
ม.6
ม.6 โอ้อายุ17ปีม.6 เนาะ
โดย
ถือว่าไวเติบ <laughs>
หากะสิ 17 เดือนนี้เดือนหลังนะ
โอ้เออๆโดย
อืม
คือน้องตั้งใจไว้ว่าสิเรียนให้จบพู้นบ่น้องล่ะ
โดย
อืมอือๆอะก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามเนาะในครอบครัวของเจ้านี่ทั้งเบิดน่ะมีกันจักคน
ถ้าว่าเป็นครอบครัวแบบมีแต่พ่อแม่กับมีแต่แม่กับน้องสามคน
อืมอือๆมีพ่อแม่กับน้องสามคน
อืม
มีแต่แม่ พ่อก็
พ่อ
แยกทางกันแล้ว
อ๋อโดยๆพ่อแม่แยกทางกันแล้วเนาะ
อืม
ทางเอื้อยก็ บ่รู้หั้นนะก็ขอแสดงความเสียใจนำน้องเนาะ
โดย
คือมีเจ้านี่เป็นคนที่เท่าใดน้องล่ะ
เป็นลูกกก
เป็นลูกสาวกกบ่ เออ
มีน้องจักคน
มีน้อง
สองคน
มีน้องสองคนเนาะ
อันนี้
อันนี้คนเด็กบ่อันนี้ผู้น้อย
โดยคนน้อย
อืม
มีชื่อว่าแนวใดน้อน้องหล้า
ชื่อหยัง ชื่อเตซิน ชื่อเตซิน
<laughs>
ชื่อเตซิน
ชื่อเตชินเนาะเออ
นั่งคอยทางเลยเนาะ
มีอายุจักปี จักปีแล้วน้องหล้า
6 ปี
น้อยเนาะ
<laughs> 6 ปีเพิ่นก็ได้ร่ำได้เรียนอยู่บ่
เรียน ป.1
อืมอยู่ป.1เนาะ
<laughs> อืมหากะปหนึ่ง
โดย <laughs> แล้วอันน้องอาศัยอยู่กับไผทุกมื้อนี้นะ
อยู่ ปัจจุบันนี้อยู่แต่กับน้องกับน้าบ่าว
อ๋อแล้วทางแม่ของน้องเดะ
แม่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
แม่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยไปโดนแล้วบ่
อืม
โดนแล้ว
อืมอือๆแต่ก็ยังแบบติดต่ออิหยังกันได้ปกติเนาะ
โดย แม่เป็นคนส่งเงินให้
อ๋อเออๆโดยๆคือค่าเทอมค่าหยังก็แม่เป็นคนส่งให้เบิดเนาะ
แม่น
อ๋อแล้วทางพ่อเพิ่นได้ขออนุญาตถามเพิ่นก็ได้ส่งอยู่บ่
ก็บ่ค่อย บ่ได้ส่ง
อืม
อืม
บัดทางน้าบ่าวนี่เพิ่นไปทางเหนือแล้วซะ
โดยๆ
น้าบ่าวเลาก็อยู่ในเรือนนี่แหละ
ตอนนี้หั้นนะ
อืมอือๆโดย
เลาอยู่ในเรือน แบบว่าเลาแบบว่า จักสิว่าใด แบบว่าเลาก็บ่ได้เป็นคนสมบูรณ์แบบว่า
อืม
เลามีสติบ่ได้สมบูรณ์ปานใดนี้นะ
ตอนนี้ก็เรายังอยู่ในเฮือนนี่ ไม่ไปทางเหนือ
อ๋อ
อืม
โดยๆ
อยู่สองคนเอ้ยน้องมีญาติบ่
ก็บ่
ชินแหล้วเนาะ
ธรรมดา
<laughs> อยู่มาโดนจนชินคือปีหนึ่งนี่แม่มาเยี่ยมอยู่บ่
บาง เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้มา
อืมอือๆ
เลาไป2 ปีจึงมาเทื่อหนึ่ง
อืมฮอด2
อ๋อ
ปีแล้วจังมา
ส่ง
บางทีก็สิมาก่อนนั้นหรือว่าโดนกว่านั้นก็มี
อืม
โดยๆ แล้วครอบครัวเรือนชานของน้องได้ข้าวน้ำแต่ละปีไผพาเฮ็ดน้องหละ
แต่แม่น
ซื้อเอา
ซื้อเอา
บ่ได้เฮ็ดนา
อ๋อก็มีนาเฮ็ดอยู่บ่
บ่มี
บ่มี อืม
มีแต่สวน
มีแต่สวนสวนผักนี่บ่ เออ
แบบว่าเป็นสวนที่เราปลูกมันปลูกหยัง
อ๋ออ๋อๆโดยๆ คือบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ข้าวน้ำซื้อกิน อืมแล้วแบบฐานะครอบครัวนี่อยู่แบบมั่งมีหรือว่าร่ำรวยทุกข์ยากน้องหล่ะ
ก็ บ่มั่งมีแต่
ปานกลางเนาะ
ก็ ปานกลาง
<laughs> พออยู่พอกินประมาณนี้เนาะ
โดย
อาโดยๆคือน้องตั้งใจว่า น้องแบบเรียนจบม.7แล้วอยากเรียนต่ออยู่บ่
อยากเรียนต่อ
อยากเรียนต่อแบบเป็นหยังเนาะในความฝัน
บริหาร
อ๋อ อือๆๆ
เรียนต่อบริหาร
<laughs> คือได้ปรึกษาทางแม่เพิ่นอยู่บ่
ก็ปรึกษาอยู่แม่ก็บอกว่าเรียนไปก่อนแล้วจึงว่า
อือฮึเพราะน้องยังไม่ทันจบเนาะ
<laughs>
จบม.7 แล้วจึงค่อยว่าใหม่หั้นนะ
โดยๆ
อีกอย่างก็บ่รู้ว่าสิเรียนต่อหรือบ่ แบบว่า
เป็นแนวใดน้อ
เรื่องทางการเงินแบบนี้
อืมอือๆๆย้านว่าแม่เพิ่นหาเงินบ่ทันบ่
โดย เพราะว่าต้องส่งน้องนำเดะ
อืม
เพราะว่าแม่คนเดียวส่งเบิดสามคนเรียนเลย
โดยๆน้องอีกผู้หนึ่งเดะซะ
อยู่นำย่า
อ๋อเพิ่นก็เรียนคือกันบ่
เรียน ม.4
อยู่นำย่าแล้วแม่ส่ง
อ๋อ ม
แม่น
เอ้า
มสี่
ก็อยู่นำย่าคิดว่าพ่อส่งให้เรียน
บ่ มีแต่แม่ส่ง
ป๊าทั้งสามคนแม่รับผิดชอบเบิดเลย
โดย
ผู้หญิงบ่คนนั่นน่ะ
อ๋อ
ผู้ชายคือกัน
อื
โดยๆเพิ่นมีอายุจักปีล่ะน้องหล่ะ
ม
อืม ປະມານ 15 14 15 ປີ
อืมอือๆโดยโดยโดยแล้วทางแม่เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่เพิ่นเฮ็ดงานหยังน้องหล้า
ຫ່າງກັນ 2 ປີ ຢູ່ສວນຢາງ
อยู่สวนยาง
ขีดยาง
โอ้เออๆรายได้แต่ละเดือนนี่ก็พอส่งมาให้เจ้าได้อยู่บ่เลี้ยงครอบครัว
ກະພໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ກະບາງທີກະອາດຊິຂາດເຂີນແດ່
อืม
ຖ້າຫາ ບໍ່ໄດ້
อืม โดยคือแต่ละเดือนนี่ทางแม่ส่งมาให้เดือนละจักพันน้องหล้า
ກະບໍ່ໄດ້ສົ່ງໃຫ້ເປັນເດືອນ ແບບວ່າມີແຕ່ຖ້າວ່າຈຳເປັນຕ້ອງໃຊ້ຫຍັງ ລາວກະຊິໂອນມາໃຫ້ຄ່າທີ່ຈຳເປັນຕ້ອງໃຊ້
อ๋อ
ກັບແບບວ່າ ເອົາໄວ້ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນ ກະແບບລາວກະໃຫ້ເປັນແສນສອງແສນແບບຊີ້ນະ
โดยโดย
เพิ่นก็ต้องโอนเพิ่นเนาะแบบสมมุติว่าการร่ำการเรียนนำค่าพื้นค่าไฟ
โดย
ຢູ່ດີໆແຫຼະ
<laughs> เพิ่นก็คือสิติดเจ้าเนาะน้องผู้นี้
ແນວວ່າ ມີແຕ່ຢູ່ນຳກັນ
แล้ว เออๆๆ
บ่ไปโรงเรียนมีคิดฮอดบ่น้อยๆอันนี้นะ
ອັນນີ້ກໍໄປໂຮງຮຽນຄືກັນ
แม่นอยู่บ่ไปหั้นนะ
ແຕ່ ວ່າເພິ່ນນັ້ນເລີກກ່ອນ
แม่นอยู่เห็นเพิ่นเลิกประมาณ11โมงเนาะ 11โมงปลายๆ
เลิก หมาก็นั่งก็จอดอยู่ท่าเอ้ย
<laughs> แล้วการไปเรียนเด้น้องหละ
นั่งท่าอยู่ห่มก็ไม่ท่าออกไปท่าอยู่แดด <laughs>
เจ้า ย่างไปบ่หรือขี่รถ
ຂີ່ລົດຮັບສົ່ງໄປ
อืมเดือนหนึ่งประมาณจักแสน
170,000
เดือนหนึ่ง170,000
160,000 170,000แหละ บางทีเขาเจ้าก็ขึ้น
อืม
บางทีเขาเจ้าก็ลง
เนาะเออๆโดยโดยโดยไกลบ่อันบ่อนเจ้าไปเรียนนี่
อืมบางเดือนเพิ่นก็หลุดเนาะ
ກໍບໍ່ໄກປານໃດ ຢູ່ ບ້ານຖັດໄປ
อืม
บ้านคือเขากาดบ่
ໂດຍ
โอ้
อืม
โดยโดยก็มีความฝันเป็นของตัวเองอยู่เนาะ <laughs> คันว่าเป็นไปได้ก็อยากเรียนให้แบบว่าให้จบเนาะน้องหละ
ໂດຍ
ทางเห็นทางเลี้ยงน้องเนาะ
เพื่อว่าอนาคตของเราเนาะ
โดย
อืมๆแล้วทางเจ้านี่ก็เคยลงไปหาแม่อยู่บ่
ໄປ
อืมเป็นแนวใดบ่อนเฮ็ดงานของแม่แบบคิดว่าแม่เฮ็ดงานหนักบ่
ກະໜັກຢູ່ ສ່ວນຫຼາຍລາວກໍມີແຕ່ຢູ່ຖຽງນານະ ຢູ່ຖຽງທີ່ຢູ່ໃນ ສວນຢາງ ຢູ່ໃນ ນັ້ນນອນນັ້ນເລີຍ
อ๋อ โดยๆโอ
อืมเพิ่นบ่ได้ออกไปทางเลยเนาะเขต
้
ໄປກະ ດົນໆເທື່ອຈຶ່ງຊິອອກໄປທາງນອກ
เนาะ น้องน้อยนี่ก็ได้ไปนำบ่ไปไทยนะ
โดย
ໄປ
อืมไผพาเจ้าไปบัดนี้นะ
ໄປເອງ
โอ้เก่งเด้เนาะไปเอง
ແຕ່ກ່ອນຕອນແມ່ຢູ່ນຳ ແມ່ກໍເຄີຍພາໄປຫຼິ້ນ ທາງພຸ້ນນະ ແລ້ວ ກໍພໍເລີ່ມໃຫຍ່ມາກໍຕອນໃຫຍ່ມາແດ່ກໍນ້າສາວເຄີຍພາໄປເທື່ອໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໄປເອງ
<laughs> อืม โดยโดย
รู้จักทางเนาะ
อืม <laughs> อา
ບໍ່ຮູ້ກໍຖາມໄປ <laughs> ຖາມວ່າ ອັນນີ້ຕ້ອງໄປປ້ຳຢູ່ໃສ ປ້ຳຢູ່ນີ້ແລ້ວຕ້ອງໄປໃສຕໍ່ ຖາມ ເຂົາເຈົ້າແຖວນັ້ນ ແລ້ວກໍ ໄປເອງເລີຍ
<laughs> อืม คือเจ้าหน้าที่เพิ่นก็แนะนำให้เนาะอา
ໂດຍ
โดยโดยโดย แล้วทางขออนุญาตถามเนาะ ทางแม่เพิ่นได้สร้างครอบครัวใหม่อยู่บ่
ยัง
ยังอยู่เนาะ แม่มีอายุจักปีน้องหล้า
อืม
<laughs> สมัครคักแค้นทุกคน <laughs> อา
อายุ 36 37 ปี
อืม
อืม 36 37 ปีเนาะ
ก็ยังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะ <laughs> เออเพิ่นก็ยัง
ก็ยังแสดงว่ายัง <laughs>
ประมาณ 37 38 นี่แหละ เราก็จำบ่ได้
โดย โดย อืม
ลูกส่ำนี้แม่จะทำเลยเนาะ
แม่น คือว่าผู้จบผู้งามเนาะ
<laughs> โดย
อืม อือๆ ทางน้องนี่ก็อายุ17 ปี กำลังเป็นสาวอยู่ในวัยเรียนเนาะ
โดย
มีความฝันเป็นของตัวเอง กินข้าวกินน้ำได้น้องหล้ามื้อนี้ <laughs>
กินข้าวแล้วบ่เลิกโรงเรียนมา
ทันได้กินอยู่ บ่อยากบ่น้องหล้า
จนได้จริง
<laughs> จักหน่อยจึงกิน <laughs> เออ
บ่ายโมงเช้าบ่
คือเอื้อยก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ ก็ถามทางมาน้องหล้าก็บ่รู้
โดย เพราะว่าเห็นน้องออกในช่องหนึ่งหั้นนะ
อืม
ก็เลยแบบนำทางมาเนาะ <laughs> มาถามเพิ่นหลังนี้ก็เพิ่นชี้มาบ่นี่ก็ถือว่าเราก็ไม่ไปไกลเนาะมาถามหา
<laughs> โดย โดยโดย อา
ก็ออกมาถาม
แล้วปัจจุบันนี้เนาะ ก็มี ผู้บ่าวในบ้านเข้ามาโอ้ลมนำอยู่บ่น้องหล้า
บ่
อืม คันว่าเพิ่นเข้ามาลมนำก็สิลมนำเพิ่นอยู่บ่
ก็ถามตอบตามคนบ้านเดียวกันธรรมดา
<laughs> โดย เอื้อยถามแบบว่า เจ้าก็เคยลมผู้บ่าวอยู่บ่
ก็เคยมีคนลม
อืม อือๆๆโดยก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ บ่น่าแปลก
โดย
เพราะว่าทางน้องก็ผู้จบผู้งาม แล้วสมมุติว่าเอื้อยปล่อยคลิปลงไปเนาะ มีทั้ง FC ทั้งอ้ายรักเพิ่นอีหยังอยากโอ้อยากลมนำนี่ได้บ่น้องหล้า
ถามว่า ลมแบบว่าเป็น FC หรือว่าลมญ้อนว่ารักแพงเป็นอ้ายน้องก็ได้ แต่ว่าแบบสิเป็น
โดย
คนลมแบบว่าเป็นคนรักแบบนี้ก็สิบ่ได้
อืม อือๆอาจสิบ่ได้เนาะ
เพราะว่าน้องเพิ่นยังน้อยอยู่เนาะ
คันว่าลมมา แม่นๆยังให้ตั้งใจเรียนก่อนเนาะ <laughs> อา
แม่ แบบ โดยเพราะว่าคันถ้ามีอ้ายเรามาล้มเนาะก็แบบ ในความเอ็นดูหั้นนะแบบอ้ายฮักหรือน้องฮักหั้นนะน่าจะได้เพิ่นว่าเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังเรียนอยู่เนาะถ้าจะเป็นแฟนกับน้อง
โดย โดย <laughs> ก็
<laughs> น้องก็อายุยังน้อยอยู่
คันว่าอยากส่งเสริมให้การเรียนของน้องก็ได้เนาะ
แม่น โดย
คือน้องมีโทรศัพท์ดิ้นอิหยังอยู่บ่
มีอยู่
อืม ได้ดิ้นเฟซดิ้น LINE อยู่บ่น้องหล้า
โดย
อืม อือๆเผื่อว่ามีหยังเอื้อยสิได้ทักมาหา
อืม
<laughs> อืมอยากเข้าบ่
อืม กินแล้วน้องน้อยคือว่าเห็นกินแล้วก็
<laughs> บ่
น้องน้อยกินแล้ว
อาแสดงว่ายังแต่เจ้าเนาะ <laughs> คืออั่น
นั่ง เตียแต่จอบรถ
เห็นในเคสแต่ละเคสเนาะก็เห็นผู้จบผู้งามมาเห็นตัวจริงแล้วแฮ่งงามกว่าในกล้องอีกทุกคนเลย
<laughs> โดย
<laughs> อา อะแล้วค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อก็คือเอานำแม่แม่นบ่
โดย
อืมไปโรงเรียนมื้อหนึ่งนี่เบิดจักพันน้องหล้า
ก็ประมาณ10,000หรือบางมื้อก็บ่ได้ซื้อ
อืม
มีแต่กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียน
อ๋ออือๆ
บางมื้อก็เอาข้าวไปกินอยู่โรงเรียนนำแล้วก็ให้น้ำไปพร้อม
อา <laughs>
อันนี้เด้อซะ
อันนี้ก็ไป
บ่
โดยโดยๆ
คันสมมุติว่าทางเจ้านี่กินข้าวโรงเรียนแล้วทางน้องชายนี่เด้อซะ
กินแล้ว เรามีแต่ไปกินอยู่พู้นแบบว่าย้านบ่ทันซี้นะ ก็เลยเอาไปกินอยู่พู้น
เออ
อืมอือๆก็เอาไปกินอยู่พู้นเนาะโดยแล้วรถเพิ่นมาเอาประมาณจักโมงน้องหล้ามื้อนี้ไปอยู่บ่
ยาม
ไป
ประมาณจักโมงน้องไปนี่
บ่ายโมงเช้า
บ่ายโมงเช้าเนาะโอ
บ่ายโมง บาง้ทีเขาเจ้าก็มาไว บางทีเขาเจ้าก็มาช้า
แล้วแต่เพิ่นเนาะเออทุกคนเลยแต่ว่ารถจักรมอเตอร์ไซค์นี่น้องหล้ายังบ่มีแม่นบ่
มีอยู่
อืมขับบ่เป็นบ่หรือแนวใด
ขับเป็น
<laughs>
มีรถคันเดียวของแม่
โดยโดยโดย
ก็เพิ่นเอาไปนำบ่หรือว่า
อยู่เรือน
อืม
ย้านแต่
คือขี่รถโดยสารมันก็สะดวกสบายเนาะมีหมู่มีคู่ก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง
โดย
ก็บ่อันตรายพร้อม
เนาะน้องหล้า โดยแม่นๆบางทีเราขี่รถจักรเนาะบางทีก็อาจสิแบบเออเราขับรถบ่ค่อยเก่งอิหยัง
โดย
ยากความทางอิหยัง
ปานนะ อืมอือ
บัด บัดนี้อยากขอถามเนาะบัดทางนึ่งข้าวนึ่งน้ำยามมื้อเช้านี่ทางน้องสาวน้องนี่บ่ลูก
โดย เราเป็นคนเฮ็ด
อื ม
คนเดียว
เฮ็ดแล้วแล้วก็เอาให้แม่เฒ่ากินนำ
ก็อยู่เรือนมีแต่อยู่กับน้าบ่าวกับน้อง
แม่เฒ่าอยู่สวนเนาะ
แม่เฒ่านอนอยู่สวน อยู่สวนเลย
อื
เพิ่นนอนกับพี่ได้อยู่ชวน
ม
กับพ่อเฒ่ากับหลาน
แสดงว่ายังมีอยู่อันยังมีพ่อเฒ่าเนาะก็คิดว่าได้แต่แม่เฒ่าได้อยู่
โดย คือแนวอยู่แนวกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำก็น้องแอนนาเป็นคนเฮ็ดเบิดเนาะ
โดย เป็นคนเฮ็ดแล้วก็เป็นคน้ซื้อ
โอ <laughs> ถือว่าเก่งอะดีเนาะ
แล้วก็เฮ็ดแล้วแล้วก็แต่งให้น้าบ่าวกินนำเพิ่น
อืม
ก็กินนำกัน
เพิ่นอยู่เทิงเรือนบอกเพิ่น
อยู่ลุ่ม อยู่ห้อง ห้องตัวนั้นตัวอันประตูอยู่
ตัวเสื้อหลอกนะ
อืม
ห้อง
โดยโดยโดย
ป
อืม โดยโดยก็โอเคเนาะมื้อนี้
โดย
ทางเอื้อยก็ได้มา
ครั้งแรกเนาะ
หาเป็นครั้งแรกก็ถือว่าบ่ผิดหวังเนาะ <laughs> ได้มาเจอหรือว่าได้มาโอ้มาลมนำ
โดย
ก็มื้อนี้ทางเอื้อยก็ขอให้ทางเจ้าตั้งใจร่ำใจเรียนเนาะ
โดย
ก็ให้
โดยขอบใจ
ความฝันเป็นจริงเด้อน้องหล้าเด้อ
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้สาวทางเอื้อยเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีี โอเคเนาะทางสนุกนี่ก็ได้เข้าไปโอ้ไปลมทางน้องแอนนาเพิ่นเป็นที่ทำห้อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สนุกเอ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ